ค่ะ ขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านสู่ผู้สู่คนนะคะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ กดติดตามกดซับสไครบ์ให้เบิกทรัพย์นาคีนำเด้อค่ะพี่น้อง ตอนนี้เบิกทรัพย์กำลังสร้างลานพญานาคเนาะ ก็สิเป็นแนวทางให้เอฟซีจนกว่าสิสร้างสำเร็จเนาะค่ะ สร้างแล้วสร้างทั่วสร้างถึงกะพุ้นละพี่น้อง กะช่วงนี้กะยังขอปู่อยู่คือเก่านะคะ เพราะว่าขอเฮ็ดขอสร้างเนาะ กะลานพญานาคนี่ก็เกิดจากโชคลาภเนาะค่ะ เว้าภาษาบ้านเฮาก็คือว่าถูกเลขเนาะ ถูกเลขดูก็จนได้เฮ็ดได้สร้างเนาะค่ะพี่น้อง ปู่ก็เลยมาเข้าฝันว่าอยากได้ลานปู่พญานาค ย่าพญานาคเพิ่นว่า ค่ะ เพิ่นก็อยากซอยให้มีลานพญานาค แล้วก็เพิ่นจะเอิ้นลูกหลานสายบุญมาหาว่าซั่นพี่น้อง คือพอสายบุญมาหาแล้วเพิ่นก็อยากให้ซอยหยังก็สิซอยว่าซั่น อยากดึงลูกดึงหลานมาเฮ็ดมาซอยมาสร้างเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ เอาคลิปนี้เป็นแนวทาง มีเข้ามีหลุดให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม ชอบก็กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ หลังจากแม่เบิกทรัพย์ปล่อยเลขไป 550 นะคะ ก็จะมีเน้น 50 52 แล้วก็มาฝันตอนขอปู่ว่าให้ไปบอกเลขแน่ว่าซั่น ฝันว่าได้ขี่รถเบิดคืนได้ไปเบิ่งบ่อเงินบ่อทองนะคะ ทองหยองเต็มโตเบิกทรัพย์ เพิ่นก็เลยเอิ้นออกมาว่าค่ำแล้ว ก็เลยได้ขี่มอไซค์คันหนึ่งออกมา ซึ่งเป็นมอไซค์ของแม่เนาะค่ะ ทะเบียนมอไซค์ 8433 เมื่อวานไลฟ์สดปล่อยไปแล้วค่ะ เบิกทรัพย์ก็เลยฝันดีคักบาดนี้ หลังจากปล่อยไปเมื่อคืนถามว่าฝัน ฝันว่ามีพี่น้องกันนี่แหละ อยู่ซื่อเขามาฮักมาแพง อยากมาฮักมาหอมมากอดแหมพี่น้อง ก็เป็นพี่น้องกัน แต่ว่าเพิ่นว่าบ่อยากเป็นพี่น้องว่าซั่น อยากเป็นแบบคือแฟนกันจั่งซี้นะ มากอดมาหอมหลายเมื่อคืนนี้ หรือเลขสิเข้าแล้วบ่ คันเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือเลขสิมา เลขพี่เลขน้อง แม่เบิกทรัพย์คิดว่าจั่งซี้ หรือสิมา 54 บ่พี่น้อง แต่ว่าเลขอยู่ต้นไม้นั้นได้ 15 เด้อ สำหรับผู้รอ เลขอยู่บนต้นไม้ได้ 15 เนาะค่ะ แต่ว่าตัวเน้นๆ หนักๆ ของแม่เบิกทรัพย์ก็สิเป็น 50 52 แล้วก็ 15 กับ 54 เนาะค่ะ หรือสิเป็น 54 บ่ พี่น้องตีซอยกันเด้อค่ะ อาจจะเป็น 54 ก็ได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ แนวทางค่ะ ผู้บอกอยู่ทางพี้ ผู้ฝันอยู่ทางพี้ ผู้หมุนอยู่บางกอก อยู่กองสลากพุ้นเนาะพี่น้อง สำหรับแนวทาง เอฟซี ก็พิจารณาเบิ่ง มักนำจั่งเอาเนาะค่ะ หรือว่าผู้ใดจะมาขอเรื่องการงานการเงิน โชคลาภวาสนาเนาะ มาบนเอานำปู่ก็ให้มาด้วยตัวเองเนาะค่ะ มาบนมาขอเอา บางคนน่ะเพิ่นเข้ามา เพิ่นถืกหลายเด้ 03 แต่หั้นบ่แม่นเลขที่เบิกทรัพย์ได้ เบิกทรัพย์ได้ 02 602 290 เนาะ เขาเจ้ามาส่องอยู่ต้นไม้ได้ แล้วก็มามื้องานบวงสรวง พ่อร่างแม่ร่างเพิ่นเข้าทรงเลยได้ 03 กันหลาย ก็ถือว่าปาฏิหาริย์อยู่ดอก ภูมิอยู่นี่มักตำผู้ที่มาร่วมงานเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ซูนแม่เบิกทรัพย์ บาดนี้ก็เลขเขามาจุดธูปบนนะคะ จนได้ถวายโต๊ะ ถวายน้ำ แล้วก็ถมดินซอยนะคะ คือเพิ่นมาบนว่าให้ปู่นะไปบอกเลขว่าซั่น ถ้าถืกเลขสิคืนมาว่าซั่น ก็คนในอุดรเฮานี่ละ พิกัดลานพญานาคนะคะ จับ GPS มาเลยค่ะ ลานพญานาคแม่เบิกทรัพย์ อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดร บ้านตำบลซอยพร้าวเนาะค่ะ พอเพิ่นมาขอจั่งซั่นแล้ว ปู่ก็นำไปบอก 79 ว่าซั่น เขาก็เลยถืกกันหลายเนาะค่ะ ส่วนมากปู่นำไปบอกเองก็มีเนาะค่ะ ปู่เอานำแม่เบิกทรัพย์ก็มีเนาะค่ะ โอ้ย เสียดายเนาะ ซื้อ 602 260 แม่เบิกทรัพย์ก็ไปเน้น 290 อีก เกือบถืกสามตัวแต่ก็ยังบ่ถืกเนาะพี่น้อง งวดนี้ก็ไปต่อเบิ่งกันนะพี่น้อง เพื่อโชคเพื่อหมาน เพื่อเป็นแนวทาง เพื่อพาพี่น้องปลดหนี้ปลดสินเนาะค่ะ ก็มีทะเบียนรถนั่นละ 8433 550 ค่ะ เลข แล้วก็มีคิดว่า 54 สิเพิ่มมา เลขที่ส่องอยู่ต้นไม้ 15 เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็เว้าสู่ฟัง เบิ่งก่อนว่ามันออกเลขลาวไปไป คันออกเลขลาวไปก็สิตัดออกเนาะค่ะ ก็จะคัดกรองเลขให้น้อยลงเนาะค่ะ พี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะ เบิกทรัพย์ก็ฝันดีก็อยากบอกเนาะค่ะ หรือว่าผู้ใดดวงดีโชคดีมาเอาเองก็ได้เด้อ มาเอามาขอมาเปิดโชคเปิดลาภด้วยตัวเองก็ได้เนาะค่ะ ได้หมดนะคะ เดี๋ยวแม่เบิกทรัพย์จะเขียนเลขให้ <coughs> เสียงแหบจักหน่อยพี่น้อง แต่ว่าปู่เพิ่นก็ให้โชคดู ให้โชคดีอยู่เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิไปเบิ่งตัวเลขกันเนาะค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ คลิปนี้เป็นแนวทาง ฝันดีอยู่แต่เก่า คันฝันว่าเขามากอดมาหอมนั่นเลขสิเข้าเนาะ เอฟซีคิดว่าจั่งใด แต่ว่าคนมากอดมาหอมมามัก มักแบบผัวเมียน่ะ เขาบ่แม่นผู้อื่น ถ้าเป็นพี่น้องเจ้าของเนาะค่ะ ลูกพี่ลูกน้อง เขาเอิ้นลูกป้าจั่งซี้นะ หรือว่าเลขสิมาพี่มาน้องก็บ่จักเนาะค่ะเนาะ จั่งใดจั่งฝันจั่งซั้นเนาะ หรือสิมา 54 ก็บ่จักเนาะค่ะเนาะ กะเลขส่องต้นไม้ของเบิกทรัพย์ได้ 15 เป็นงวดแรกที่ส่อง เพราะว่าส่วนมากก็มีแต่เขาส่องให้เนาะค่ะ เจ้าของบ่ค่อยได้ส่องเนาะ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางงวดวันที่ 16 มีนาคมนะคะ 2567 เนาะค่ะ สำหรับแม่เบิกทรัพย์กะฝันเกี่ยวรถ แต่บ่ฮู้ว่าสิออกตัวใดเนาะ 8433 ทะเบียนรถ แล้วก็ 550 ตั้งแต่ต่องวดเนาะค่ะ 54 15 50 84 นี่คือคัดออกมาตัวมักเนาะค่ะเนาะ เอฟซีก็พิจารณาดูชอบตัวไหนคอมเมนต์มาได้นะคะ ค่ะ สามารถแอดไลน์เข้ามาได้ นาคี 9078 หรือบ่กะ 092 861 8214 แอดไลน์เข้ามาทักถามกันได้เนาะค่ะเนาะ หรือว่าไผจะเข้ากลุ่ม เข้ากลุ่มฟรีนะคะ แอดไลน์มาได้นะคะ 092 861 8214 นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็เป็นแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้เป็นกำลังใจกับแม่เบิกทรัพย์ในเด้อค่ะ แม่เบิกทรัพย์ฝันดี อาจจะตรงใจกับเอฟซี ถ้ามีตัวใดที่ตรงใจกับพ่อแม่พี่น้องของเฮากะคอมเมนต์มาได้เด้อค่ะเด้อ